ตอนนี้เรามาถึงที่พักนะครับ เราอยู่กันที่บุรีรัมย์แคมปิ้งครับผม บุรีรัมย์แคมปิ้งนะครับ
Wow.
ก็จะมีร้านกาแฟ แล้วเป็นลานแคมปิ้งครับ อาอาจจะย้อนแสงหน่อย คนที่มาพักก็จะเป็นนักวิ่งครับ ที่มาลงรายการเดียวกันนะฮะ รีวิวทางเดินก็จะเรียบง่ายครับ แล้วก็มีแคมป์นักกีฬานะครับ ตรงไปก็จะเป็นจุดเช็คอินครับ พระอาทิตย์สวยมากครับ ขณะนี้เวลาห้าโมงพอดีครับ นี่ครับ บุรีรัมย์แคมปิ้ง ด้านนี้เป็นห้องน้ำครับ ด้านนี้เป็นจุดเช็คอินครับ นี่บรรยากาศ มีบ่อน้ำครับ
Wow.
ตรงนี้ก็แดดร่มครับ กางเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ฮะ
Wow.
นี่ฮะ พร้อมแล้ว อันนี้พักผ่อนรอ <laughs> แล้วเจอกันที่สนามครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ เรามากางเต็นท์ก่อน ก่อนที่จะเข้าไปที่งานนะฮะ เราจะปล่อยตัวประมาณทุ่มกว่าๆครับ ทุ่มครึ่ง โดยประมาณนี่ก็คือกางเต็นท์ครับ วันนี้เรามานอนกางเต็นท์กับพี่ชายคนละหลัง นี่ฮะ นี่ฮะ เขาจะมีร้านกาแฟด้วยฮะ
Wow.
กาแฟ นี่จะมีวิว น่าจะเป็นที่เดียวกันนะ จะขออนุญาตลองขึ้นไปดู คันแรก ตอนนี้ที่พักก็มีบริการรับส่งครับ
Wow.
ไปรับส่งที่สนามบุรีรัมย์ รอบแรกครับ รอบแรกออกตอนห้าโมงครับ เราลองขึ้นไปอีกนะ บรรยากาศข้างบน เสียวนะฮะ นี่ เต็นท์เราก็จะอยู่นี่เลยฮะ สองเต็นท์นี้ มากันสองคนครับ บรรยากาศอ้อมๆรอบๆครับ โดยบริเวณรอบ ก็จะ ค่อนข้างแน่นไปด้วยนักกีฬานะฮะ เนื่องจากเป็นงานใหญ่ ของบุรีรัมย์เลยครับ
Wow.
แข่งกันที่ สนามบุรีรัมย์ เซอร์กิต ลมเย็นมากครับด้านบนนี้ เราก็จะพักผ่อนก่อน ก่อนที่จะไป ลงสนามนะฮะ สนามช้างบุรีรัมย์เซอร์กิต เป็น สนาม เอ่อ เป็น เป็นสนามแรก ในรอบ ห้า ปีได้ครับ ตั้งแต่เรียนจบมาก็ไม่ได้ ลงรายการแข่งเลยฮะ ตอนนี้เราก็ มาดูว่าจะไหวหรือเปล่า เจอกัน